สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันในเกม Buriedbornes นะครับ เกมนี้เป็นเกม roguelite นะครับ ก็คือเราจะได้ตัวเลือกสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พัฒนาตัวละครของเรา ครับผมสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามและกด Subscribe นะครับ ก็สามารถกดได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณครับ โอเค งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค เราสร้างตัวละครกันก่อนนะครับ ยิ่งเราเล่นไปนานเนี่ย อาชีพของเราก็จะได้มากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค เป้าหมายนี้เป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ของที่จะเอาไป โอเค เราไม่เอาอะไรไปนะครับ โอเค เราเลือกเป็น Warrior ครับ ไปเลยครับ โอเค อันนี้จะเป็น choice ให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะไปไหนต่อ โอเค มีให้เลือกเป็นศัตรูทั้งสองฝั่ง โอเค เดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยๆนะครับ สบายๆ โอเค เราจะมี skill ด้วยนะครับ เกมนี้ผมเคยเล่นไว้นานแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างนะครับ อันนี้เป็นตัวเลือกที่เราจะเลือกได้นะครับ ว่าเราจะทำอะไรกับ turn นี้ โอเค มิดไปก่อนครับ โอเค สบายสบาย นี่อ่ะ ต้องรอครับ ต้องรอตาม turn นะครับ turn มันจะ ลดลงเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเราอยู่นานครับ โอเค อันนี้เจอศัตรูแล้วก็มีไฟแน่นอน โอเค เราเลือกเจอศัตรูดีกว่า เรายังไหวอยู่ สบายสบายเลเวลแรกครับ ได้ new skill อันนี้มีอยู่แล้วนะ <laughs> skill มีอยู่แล้ว โอเค ไม่เป็นไร อันนี้พอเราเลือก choice นี้ก็จะมีให้เลือก2อันนะครับ ถ้าเลือก choice นี้ก็จะมีให้เลือก2อันนี้ โอเค เราไปฝั่งนี้ดีกว่า เราเลือกความลำบาก เปลี่ยน skill โอ้ attack เป็น poison trap โอเค รับไปเลย เลือกอีกฝั่งไม่ได้นะครับ ใช้กับซอมบี้ได้หรือเปล่า damage over time โอเค อันนี้เรากดกันไปเรื่อยๆ เราก็จะรอดนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ใช้ poison trap ไป ได้ item ด้วย โอเค poison โอเค ยังไงอันนี้ก็ดีกว่า แต่ damage ดีดูน้อยลงนะครับ ซ้ำไป กันรัวๆ กันรอบนี้ก็ชนะแล้วครับ damage over time ยังทำงานนะครับ ติดพิษ โอเค สบายสบาย เฮ้ย มีนินจิสุ โอเค ลองดู เฮ้ย โอเคนะครับยังไงก็คุ้มกว่า เฮ้ยได้ดาบใหม่ อะไรคือบวก sniper <laughs> ดาบแต่บวก sniper คืออะไร น่าจะบวก damage ระยะไกลหรือเปล่าโอเคลองเล่นไปก่อน ชั้น2แล้วนะครับ โอเค อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรนะครับลองเล่นดูก่อน โอเคเราลองดูก่อนดีกว่าว่าเขาจะมีอะไร หนีได้ไหมหนีก่อน โอเคหนีได้เรายังไม่รู้นะครับว่า ตัวนั้นจะเป็นยังไงนะครับแต่เราหนีก่อน โอเคอันนี้สบายสบาย สบายสบายป้าแก โอเคไปเจอศพ ด้วยอาจจะได้อะไร มีคนเข้ามาโจมตีนะครับ โอเค คืออะไรอ่ะ โอเคลอง เราสู้เขาไปก่อน อุ้ยอะไรอ่ะ ใช่ triple attack เหรอครับ เรียบร้อยครับ โอเค โอเคเราลองใหม่นะครับ ตัวนี้ตายไปแล้วเราเล่นใหม่โอเคเรามีอะไรบ้างยังไม่ได้อะไรนะครับ โอเค หลุมศพ tombstone นะครับ อ่ะลองเลื่อนดู เป็นอัมพาต <laughs> อ๋อโอเค ไปเราเน้นรอบนี้เราจะเน้นปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเราจะไม่โลภ โอเค Storing Power โอเค New Skill อ่ะลองดูเราเสี่ยง ได้ยินเสียงนะครับ อ่ะอะไรไม่รู้อ่ะลองดูไปก่อน พระเพชรหุ่นไปเจอ คืออะไรอ่ะ โอเคไม่เป็นไรอันนี้มีพัก ไป โอเครับไปครับ อ่ะมีทางลับตรงนี้ อะไรอ่ะ โอเค มีความมืดกับบอสโอเคเจอบอสเลยแล้วกัน เฮ้ย ตึงนิดนึงครับ โอเคเราชิวๆก่อน เอาทำไมมีตัวอื่นมา กันก่อน ทอร์นาโด สบายสบาย level up ได้ของด้วยเอาให้หมดครับ เฮ้ยมีอีเวนต์ไปฝั่งนี้ดีกว่า Dex 29ลบ บวก strength 10มีอีเวนต์ You come up on a lake going with a strength light ดื่มไหม แม้ว่าเราจะบอกว่าปลอดภัยครับแต่เราก็ต้องลองดูครับไหนๆก็มาแล้วดื่ม อ๋อ permanent effect but heal เฮ้ยได้ดาบด้วย ไปครับ สบายสบาย ว้าวอันนี้ยังชิลอยู่นะครับ strength Avoid in crisis หลบได้เมื่อวิกฤต อันนี้น่าสนนะครับ อ๋อ first strike 100% ของเก่าเราดีกว่าเยอะนะครับโอเคอ่ะ ignore ไปเลยอันนี้ สบายสบายยังไง first strike ก็ยังดีนะครับโจมตีครั้งแรกก็คือโดนแน่นอน เปิดแน่นอนครับ ว้าว10 soul stone เจอบอส ไป ฮะ ไหนตอนแรกบอก first strike โอเค ไม่เป็นไรช่างมัน ตีรัวๆ สบายสบาย damage reduce มี scout กับ listening อะไรอ่ะ remove content กันพิษกับเพิ่มเลือดเหรอ damage ลดลง5อันเก่าก็ยังเป็น choice ที่ดีนะครับ เอาอันเก่าดีกว่า แต่ดาบเนี่ย อันใหม่ ดีกว่า เคมีอีเวนต์อันนี้ไป ไม่เอาครับ ไป อะไรก็ไม่รู้ช่างมันครับ ไม่ว่าทางไหนก็เจอบอสนะครับ เราไปแต่อยู่ที่เราจะเลือกไหนอะเราเลือกแบบ Hidden Path ครับ ทางลับ ไป ไป ทำไมอันนี้ โอเคอะมันไม่มีอะไรละอะ โจมตีเลย อ๋อมี parry 20%ด้วย โอเค เอาอันนี้ดีกว่า Hidden Path วิบอส อย่างเท่ โอ้แต่เลือดมันเยอะแน่เลยครับ โอเค เราแบบใจเย็นๆนะครับวันนี้ บวก strength โอเค เราจะสู้มันยังไงดี โอเค มันจะสู้ยังไงเนี่ย อ๋อ มันจะมีช่วงเกาะแน่เลยครับ โอเค ลองเล่นดูไปเรื่อยๆก่อน สบายๆ ตอนนี้ยังสบายๆ นี่เรียบ ว้าว Hidden Hand คืออะไร อุ้ย Full Charge if you skill หากโจมตีพลาดนะครับ จะได้รับ deal guarantee critical ใน next turn อ๋อ จะ ได้แบบว่า critical hit ใน turn ต่อไปนะครับ โอเค อันนี้ก็ได้เอามา ไหนๆก็ไหนๆละ เฮ้ยแต่ strength มันหายเลยนะครับ ไม่เป็นไรเราลองเปลี่ยนลองใหม่ๆมั่ง อ่ะมี full charge อันนี้ด้วยโอเคอันนี้ลองใหม่ๆมีประตูกับศัตรูโอเคลองไปประตูสิ Wanderer Buriedborn has seen you and attack โอเคมีคนก็มาโจมตีเรา ไป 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 ตีอย่างเดียวครับ Strength Post and Offer Modify เฮ้ยอันนี้มันจะ ตีบวกให้เรา โอเคแน่นอนครับเอาอยู่แล้ว โอเคเราต้องพุ่งเข้าหาอีเวนต์ครับ สบายสบาย อะไรอ่ะ ได้ skill ใหม่นะครับอันนี้มันสามารถ roll ได้ฟรีนะครับ5อันอ่ะลองดู skill อื่นๆ Tornado Strike อ๋อมันเอามาเปลี่ยนกับ skill ก่อนหน้านะครับอ่ะ การ์ดอาจจะไม่จำเป็นอ่ะ move แน่นอน Strength เพิ่มนะครับ อ่ะเราต้อง Hidden Path อยู่แล้ว อ๋อบวก roll เอาอะไร แป๊บเดียวเองเราต้องพักไหมเราอาจจะไม่ต้องพักนะครับ แต่อีกฝั่งก็ไม่ได้มีอะไร Tornado Strike ไปอ่ะ Tornado Slash ไป ดื่ม นี่ <coughs> Offer skill อ่ะแลกอันเดิมไปเลย Cat Tomb โอเค วิ damage เราแรงมากเลยตีทีเป็นพัน35เทคนิค First Strike อันเดิมก็ดีหรือเปล่า โอเคยังไม่เอาอันใหม่นะครับอันเดิมเรายังดีดูมันเหมือนมันจะมีไอตัวเนี้ยครับ เป็นโล่ให้เราอยู่หรือเปล่า สบายสบายไม่เอาของเดิมดีอยู่แล้ว เรน ไม่เอาครับ บอสเลย เราบัฟตัวเองก่อน โอเคมันเหมือนจะมีโล่นะครับ เหมือนเราแหละเราก็มีโล่ พายบวก10บวก stat เกือบทุกด้านนะครับ อ่ะ ไป Hidden ผ่านอยู่แล้ว ไอเทมนี้มีคุณภาพสูง แต่นี้มี skill เยอะอยู่นะครับ มี Berserk ด้วย โอเค ไม่เปลี่ยนก่อน ยังไหว ยังไหว ยังสบายสบายอันนี้ ไม่เอา ตี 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 เข้าไป โอ้ strength 45เลยเหรอ เอ้ย 48โอ้ยนี้ stat บวกเยอะมากเลย แต่อันเก่า บวก skill เยอะกว่านะครับ มีพับเพจด้วยอันนี้ โอเค อันเก่าก็ยังดีกว่านะครับ Resistance แบบ หลบ เพิ่มการหลบ3 turn เงี้ยอ่ะเราโล ทอร์นาโด เปลี่ยนการนี้ดีกว่า อ่ะมีฝั่งนี้มีอีเวนต์นะครับ โหเป็นอัมพาต อันนี้ ไป รัวๆ เพิ่มหลบไว้ก่อน ไว้นี้เปลี่ยนดีกว่า ได้จากบอลนะครับ มีแดช โอเคเราเปลี่ยนบ้างก็ได้ แต่เสียดาย Hidden Hand มากเลย โอเค เรายังไม่ move on นะครับ เฮ้ยเขาเพิ่มเลือดได้ตัวนี้ วันนี้หลังๆเริ่มแบบ มี skill ติดตัวนะครับ พวกมอน หุย strength เยอะมากไปครับเราจะ move on กันนะครับ ชึบ first aid โอ้ยมี first aid stand กับ first aid โอเคนี้ ดูสิอุ้ย เดี๋ยวอยู่นะครับ ไป หลังๆนี้เลื่อนแล้วก็ได้อะไรก็ไม่รู้ อุ้ยบอส มา บอสจริงหรือเปล่า ทีเดียวตาย อุ้ย strength เยอะมากอุ้ยแต่นี้มัน first strike เยอะมากเลยนะครับ อุ้ยอันนี้ first strike 80เลย2อัน โอ้แต่นี้เปลี่ยนอัน อะไรครับ destroy all barrier on your เอ้ยอันนี้ลบ ทำลาย barrier ศัตรูนะครับ ไปอีเวนต์ เปิด move โดนรัวๆเลยครับ เบนชี ชึบ โอ้โหยมันติดสถานะครับ เราแบบติดสถานะ slow ก็เลยทุกอย่างช้าไปหมด เราต้องเล่น safe safe นะครับอันนี้ โอ้โห เจอรูปปั้นที่สวยงามนะครับของหญิงสาวจะอธิษฐานไหม จัดไป Temp Effect บวก Invisible เปิด ว้าว Soul Stone ได้1 Soul Stone เอาไปทำอะไรเนี่ย ดูได้หรือเปล่า เสียดาย barrier เหมือนกันนะครับHidden Hand ไม่น่าเปลี่ยนเลย ไม่เป็นไรครับเรา move on แล้วไปต่อ move ดวงดีจัดๆเฮ้ย โอ้โห Tornado Slash ใช้ไม่ได้ยาวๆเลยครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใจเย็นๆนะครับเล่น เราฮิวรัวๆไปก่อน ไป ไม่โดนติด skill เยอะมากเลยครับ ไป ร้อยบอส สลัม exploding ลากสลัม โอเคไว้ดันซีไปก่อน อุ้ย มันตีแรงโคตรๆไม่เอานะครับ damage reduce เอ้ย นี่ลบ เฮ้ย โห first strike คือโดนชัวร์ๆครับ อันนี้ไปเลย อะไรอะ skill ใหม่เหรอ อ๋อ อันนี้เป็นการโจมตีคำนวณนะครับ โดยการคำนวณ hit กับ power โอเค เราเปลี่ยนดูดีกว่า นี่กับ distance โอเค เราจะไม่ต้องใช้ distance เท่าไหร่ เอ้า เลือดเหลือ2แล้ว หนีได้ไหม อ๋อ เอ้ย ตาย โห สกอร์160,000นะครับ โอเค ไม่เป็นไร อันนี้เรา ถ้ายอดไลค์คลิปนี้เยอะนะครับ เดี๋ยวผมอยากจะมาเล่นใหม่ใน part หน้านะครับ โอเค อันนี้กลับไปดูข้างหน้าก่อน Return โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับ ชมและรับฟังนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ เอาของสักหน่อยดีกว่า อุ้ย รับให้หมดครับ ดูดิ มีอะไรบ้าง Item Shop
Memories die out too hard.